สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกท่านเด้อจ้า คลิปนี้ก็มาพูดคุยกันแค่พอขำๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของฝรั่งที่มาอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ ในช่วงนี้ก็ช่วงฮอลิเดย์ ก่อนที่จะไปดูบรรยากาศในครัวนะคะ พี่ธนัทก็อยากจะแนะนำสมาชิกในครอบครัวของเราสักนิดนึงนะคะ ในเบื้องต้นนี้ให้รู้จักกับน้องนายค่ะ เด็กคนนี้นะคะ พูดไทยปนอังกฤษไปเลยอะค่ะ เพราะว่าเขาคุ้นเคย และก็เรียนเก่งด้วยนะคะ
ครับ ฝนเจอฝนเมื่อกี้
เดี๋ยว stop ก่อน
คือพูดไทยปนอังกฤษนะคะ แทนที่จะพูดว่าเบียร์หยุดก่อนเขาไม่พูดนะคะ
อันนี้บริการดนะคะ ดูหน้าเลยรู้เลยนะ ตัวบึกบึนทหารเก่า <laughs> พี่เขยนะคะ อันนั้นก็หลานสาว หลานสาวอีกคนนึงก็อุ้มกำลังอุ้มหลานอีกคนนึงนะคะ วันนี้พร้อมหน้าพร้อมตาเลย <laughs> ดูนี่นะ แล้วนะแฟนพี่ธนัทก็ขาดไม่ได้คือหิ้วเบียร์นะคะ เขาบอกว่าดีมากเลย
ประมาณเนี่ยที่สวยบอกพี่ตือ
I don't want high.
เขามีชอบ No, don't do that.
This low, good, good, good.
แบบนี้ดีแล้วเขาบอก
That height, like over there, I'm not like it.
อ๋อ
You can't see it.
อ๋อ
It make you look like a fortress.
บังวิวทิวทัศน์อ่าแบบนี้กำลังงามเลย นางชอบ นางชอบกำลังสวย
คือเราเป็นครอบครัวเล็กๆอะค่ะ ก็จะอาศัยดูแลซึ่งกันและกันแบบนี้ค่ะ ส่วนตัวพี่นัทเองมาเมืองไทยเที่ยวนี้ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาอยู่กับแม่ต้มซะมากกว่านะคะ
I just got a message from them too.
Big fish, darling, big fish. เตอร์โอ้ปลาทูตัวใหญ่มากนี่ซื้อมาสองตัวนี่เอามาโชว์แค่ตัวเดียวนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะทอดให้พี่เขยกิน พี่นี่พี่เขย เขาใช้ translator คุยกัน อันที่พี่สาวยืนหัวเราะอยู่นี่อ่ะ
โอ้โหมันตัวใหญ่มาก
วิธีทอดทำไง
ก็ใส่กระทะอะไรก็ลวก
Oh, you have to cook it now, do you?
Cook แล้ว already cook but
ใส่น้ำมันน้อยไม่ใส่น้ำมันดีมามาหนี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 คุณนาย
โอ้ยมีต้องใส่หลายขนาดนั้นดอกพี่เจ๋ว
คุณนายเดี๋ยวล้างมันติดกระทะ
ไม่ติดแล้วอ๋อแต่กระทะนั่นอาจจะติด แต่กระทะใหม่ฉันไม่ติด
ลวกแล้วร้อนไม่ได้อุ่นเลยอุ่น
พี่สาวนี่จะดูแลในเรื่องของอาหารนะคะ ก็จะทำอาหารมาจากที่บ้านที่บัวใหญ่นะคะ แล้วก็มาให้ทานประจำเลยนะคะ ก็จะดูแลในเรื่องของความสะอาดด้วยนะคะ จริงๆแล้วเราใช้ช้อนกลางกันตลอดนะคะ แล้วทีนี้อาหารไม่ร้อนช้อนไม่กลางเนี่ย พี่สาวเขาก็จะบอกว่าไม่ได้นะ
ฟองที่เขา ทำแล้วก็ตกตกพอดีพี่ติ๊กไปบอกมา
ส่วนที่บอกว่าเมนูที่ฝรั่งเบื่อนั่นก็คือเมนูปลานั่นเองค่ะ คือครอบครัวเราเนี่ยจะชอบเมนูปลาเป็นกิจวัตรอยู่แล้วนะคะ บางทีก็ซื้อมาชนกันอะไรอย่างเงี้ย แต่แฟนพี่ธนัทเนี่ยเคยทานปลาที่ร้านอาหารแล้วเกิดอาการท้องเสียคืออาหารเป็นพิษ นางก็เลยจะกลัวๆนิดนึงนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาชอบอาหารไทยทุกอย่างเลย โดยเฉพาะฝีมือพี่สาวของพี่ธนัทเนี่ยเขาชอบทานเป็นประจำนะคะ แต่ไม่ใช่เมนูปลา เขาก็บอกพี่ธนัทอยู่ว่าหวังว่ามื้อนี้ไม่ใช่ปลานะ <laughs> แต่ปรากฏว่ามื้อที่ทานอยู่วันนี้นะคะ เมนูปลาทั้งนั้นเลยค่ะ จริงๆแล้วอาหารฝรั่งพี่ธนัทก็ทำให้เขาทานได้นะคะ แต่เขาบอกว่ามาอยู่เมืองไทยก็ต้องทานอาหารไทยนะคะ แต่ไม่ใช่เมนูปลาทุกวันแบบนี้ นางบอกว่าอย่างนั้นนะคะ